สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Go See Channel วันนี้ผมจะพาทุกคนมาพูดถึงเรื่องราวความเชื่อโบราณที่หลายคนอาจเคยได้ยินกันมาบ้าง นั่นก็คือ ไก่แจ้สีขาวกับความเชื่อตามคำโบราณ คนไทยสมัยก่อนเชื่อกันว่าไก่ไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงธรรมดา แต่เป็นสัตว์ที่มีความหมายทางความเชื่อและความเป็นมงคล โดยเฉพาะ ไก่แจ้สีขาว ถือว่าเป็นไก่มงคลชั้นดี สีขาว ตามความเชื่อโบราณหมายถึง ความบริสุทธิ์ ความสะอาด และความสว่าง บ้านใดที่เลี้ยงไก่แจ้สีขาวไว้ เชื่อว่าจะช่วยให้บ้านร่มเย็น ลดสิ่งอัปมงคล และเสริมพลังงานดี ให้กับคนในบ้าน ถ้าเป็นไก่แจ้สีขาวที่มีหงอนแดง ปากแดง ตัวสมบูรณ์ หางตั้งสวย คนโบราณถือว่าเป็นลักษณะไก่มีวาสนา เชื่อว่าจะช่วย เสริมบารมี เสริมอำนาจ และความน่าเชื่อถือ ให้กับเจ้าของบ้าน โดยเฉพาะผู้ใหญ่ ผู้บริหารหรือคนทำมาค้าขาย ในด้านโชคลาภคนสมัยก่อนมักเรียกว่า ไก่แจ้สีขาวเป็นไก่เรียกทรัพย์ บ้านไหนค้าขายเลี้ยงไว้หน้าบ้านหรือบริเวณร้าน เชื่อว่าจะช่วยให้ เงินทองหมุนเวียนดี ค้าขายคล่อง ไม่ติดขัด อีกหนึ่งความเชื่อที่เล่าต่อกันมาคือ เสียงขันของไก่โดยเฉพาะไก่สีขาว เชื่อว่าสามารถขับไล่สิ่งไม่ดีสิ่งลี้ลับและพลังงานลบออกจากบ้าน ทำให้คนในครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข นอกจากความเชื่อแล้วไก่แจ้ยังเป็นไก่ที่สวยงาม ตัวเล็ก แต่ยืนทรงสง่าหางตั้งสูงดูแล้วสบายตา จึงนิยมเลี้ยงไว้เป็นไก่สีเรือน ทั้งดูเพลินและเสริมสิริมงคล สรุปตามคำโบราณ ไก่แจ้ขาวสีเรือนเด่น เลี้ยงแล้วเห็นความเจริญรุ่งเรือง นี่คือความเชื่อโบราณที่สืบต่อกันมา เลี้ยงด้วยความเมตตาความเจริญก็จะตามมาเอง สุดท้ายนี้คนโบราณมักสอนกันไว้ว่า ความมงคลไม่ได้อยู่ที่สีของไก่อย่างเดียว แต่อยู่ที่การเลี้ยงด้วยความเมตตาเอาใจใส่และดูแลอย่างเหมาะสม ถ้าเลี้ยงด้วยใจดีสิ่งดีๆก็จะกลับมาหาเราเอง ใครชอบเรื่องราวเกี่ยวกับไก่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Go See Channel ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ